สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม CarXDriftRacing2 สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Nissan GTR 35 ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เอาจริงๆก็ R35 ผมเคยทำไปหลายคลิปแล้วแหละ คือมีน้องๆเรียกร้องมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมก็เลยคิดว่าวันนี้ผมก็เลยจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งโดยที่วันนี้ผมได้ทำการปรับจูนมาใหม่แล้วนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนลายใหม่แล้วนะครับทุกคนเนี่ยลายที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นลายที่ผมเนี่ยแต่งเองนะครับ แล้วก็แต่งไม่รู้แต่งจะแต่งอะไรดี ก็เลยแต่งได้แบบนี้นะครับ โอ้ด้านหลังก็ใส่โลโก้นิสสันนิดนึง แต่ไม่ใช่คำว่านิสสันหรอกนะครับ แต่ให้มันพยายามให้มันเหมือนให้มันคล้ายที่สุด แล้วก็ใส่คำว่า GTR ที่ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างก็จะใส่เป็นสติ๊กเกอร์บ้าบอคอแตก สีรถเนี่ยจะเป็นสีเหลืองตัดดำนะครับ ก็สวยดุๆเลย ส่วนแม็กล้อก็ใส่เป็นสีดำโอเค ทุกคนก็จะมีประมาณนี้สำหรับชุดแต่งก็เป็นชุดแต่งในเกมเลยครับ ใช้ตังค์ในเกมซื้อเอาก็ไม่แพงหรอกก็ใครที่อยากได้ก็ไปหาลองซื้อเอานะครับสำหรับชื่อรถในเกมนะครับรถคันนี้มีชื่อว่า Altus GT นะครับ เป็นรถระดับ 5 โอเคนะ พอใจหรือยังสำหรับคนที่อยากรู้ข้อมูลก็ผมมาบอกแค่นี้นะครับ โอเค และสำหรับใครที่อยากได้เซตจูนรถคันนี้เดี๋ยวผมจะลงขายไว้ให้นะครับ ชื่อ CoNela เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไป drift กันเลยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ผมคนละ1ไลค์ด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกันในเกมกันเลยครับ มาครับทุกคนด่านแรกที่เราจะมา drift ในวันนี้ก็จะมีชื่อว่า Milton Bright นะครับโอเคโค้ง ปราบเซียนข้างหน้า พอได้อยู่เฮ้ยไม่ได้เล่นนานก็พอ drift ได้อยู่ ก็ผมจะพยายามขับแบบระมัดระวังกว่าเดิมนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้เล่นนานฝีมือแบบตกไปเยอะเลยแถมไม่ได้ซ้อมด้วย ก็ drift ได้แค่นี้ก็ถือว่าแบบผมพยายาม drift แล้วนะ โอเคสับ6ไปเลย โอ้ถึงตัวนี้ก็หมื่นกว่าแล้วนี่ว่าโอ้โหถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ เรื่องการ drift เก็บคะแนนนี่ผมมองว่ามันโอเคอยู่นะสำหรับ R35 คันนี้ ย้ำอีกทีนึงครับเซตจูนสำหรับใครที่อยากได้ก็เดี๋ยวลงขายไว้ให้ในเวิร์กช็อปนะครับชื่อ CoNela แล้วก็มันเป็นอะไรไม่รู้ภาพมันกระตุกบ่อยๆทุกคนคือผมอัดไปหลายรอบมากคือภาพมันกระตุกมากเว้ยไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย นี่แหละคือสาเหตุที่ผมแบบไม่ค่อยอยากอัดไม่รู้มันเป็นอะไร ดูดิ ถ้ามันกระตุกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงดีนะครับ ก็ถ้ามันพอดูได้ก็ ก็ดู <laughs> ก็ดู แต่ถ้าดูไม่ได้ก็ใครไม่อยากดูก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ ผมแม่งท้อทุกคน ทำอะไรก็ไม่เคยราบรื่นสักอันหนึ่งคอมพิวเตอร์ก็คอมพิวเตอร์กากๆนะครับ มีแต่แนวกากๆทุกอันอะชีวิตแม่งก็กากนะครับ พูดมาแล้วแบบแม่งโมโหชิบหายเลย ทุกคน เล่นไปเครียดไปนะ ขอโทษไปทุกคนด้วยนะครับ พอดีผมแบบซีเรียสกับชีวิตนิดหน่อยนะครับทุกคน <laughs> ขอโทษทุกคนด้วยที่ผมระบายให้ทุกคนฟัง ไปชิวๆโอ้โหนี้เบาๆนี่เบาๆนะอันนี้เบาๆ เอ้ยเฮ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 ้ยเออ โอ้โหไม่ได้โค้งนานกลัวพลาดมาก ก็พอได้อยู่ครับทุกคน ข้างหน้าเป็นคอยในตำนาน ชนนิดนึงไม่เป็นไร ได้อยู่เอ้ยคะแนน R1 มาชัวร์ๆคะแนน R1 มาชัวร์ๆครับตานี้ ตีไป เวียงเยอะๆแบบนี้เลย R35 นี่เป็นรถที่ มุมเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับเลี้ยวให้ตายไงก็ ค่อนข้างจะแหกโค้งยากนะ โอ้โหสวยๆคะแนนก็ R1 ไปแล้วทุกคน ให้มันได้อย่างนี้ 69,000 ไปสวยๆทุกคน โอ้โหกว่าจะดีฟจบได้ตาหนึ่งคือ ลำบากชิบหายภาพมันกระตุกคือผมอัดไปหลายช็อตแล้วนะ ผมอัดไปหลายช็อตไม่ใช่ว่าผมพลาดนะคือภาพมันกระตุกแล้วเสียงอยู่ดีๆดิฟไปดิฟมาเสียงมันก็หายไปแบบ หน้าตาเฉย ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงดีนะนอกจากจะเอาคอมไปเผาทิ้ง มาครับทุกคนด่านต่อมาก็จะมีชื่อว่ามันโดโรพาร์คด่านที่9นะครับโอ้ข้างหน้าเป็นโค้งปราบเซียน โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเกือบแหกเกือบแหก ไม่ได้เล่นนานแบบไม่คุ้นมือเลย เอาจริงเกียร์4ก็วิ่งพอแล้วละมั้ง ขึ้นเกียร์5ทีไร ผมจะแหกโค้งทุกทีเลย เบาๆเบาๆพอแล้วทุกคนไม่ได้เล่นนาน เฮ้ยตรงนี้เสียคูณ5ชึบไม่เสียปกติถ้าดี มาถึงตรงนี้มันชอบเสียคูณ5มันเป็นอะไร เบาๆไป พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ เกียร์4ก็เหลือๆละ ภาพกระตุกต้องขอโทษขอไปท่านผู้ชมจริงๆเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงละ นอกจากจะเอาคอมไปเผาทิ้งนะครับ เนียนๆไป สวยๆ ข้างหน้าโค้งหักศอกอีกแล้วโอ้โหมึงจะไหลโค้งหักศอกซะเหลือเกิน ไม่ได้เล่นนานไม่คุ้นเลยวะ เนียนๆไป ข้างหน้าก็เป็นโค้งอีกแล้วครับตรงนี้ผมขอแบบมาเบาๆพอละ หลุดโค้งหลุดโค้งโอ้โห โค้งนี้ผมแบบ ยังไม่ชินเลยทุกคน ขับยากจริงอะไรจริง เฮ้ยไม่ได้เล่นนานทุกคนต้องขอโทษขออภัยทุกคนจริงๆเลยนะครับผมพลาดแบบเยอะมากเลย ดูดิดูดิ คือไปเล่น FR มาเยอะเหลือเกินไงก็เลยพลาดมาเยอะ คือ FR เวลามันเลี้ยวอ่ะมันเลี้ยวนิดเดียวมันก็เลี้ยวแล้ว แล้วพอกลับมาเล่นขา X โอ้โห ไปไม่เป็นเลย โอเคก็ได้คะแนนมา 37,000 ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคน ถือว่าดีใช้ได้เลยสำหรับ R35 คันนี้แต่รู้สึกว่ามันจะลื่นๆไปนิดนึงแล้วภาพก็กระตุกมาก <laughs> ต้องขอโทษขออภัยทุกคนจริงๆเลย มาทุกคนด่านต่อมาจะมีชื่อว่า Airfield นะครับ ด่าน Airfield แหมจำชื่อด่านไม่ค่อยได้เลยผม ชิวๆกับ R35 ครับ ไปเลย เฮ้ยยางมันจะพอปะเนี่ย 60% ผมว่ายางไม่น่าจะพอมั้งเนี่ย โอเคพอไม่พอช่างมันครับเดี๋ยวเราจะลองรีบกันไปดูก่อน ขึ้นเกียร์6มีอืดนิดนึง โอ้โหตัวนี้มีสกิดนิดนึงครับ โอ้ไม่ได้เล่นนานฝีมือแบบตกไปเยอะเลยทุกคนไม่ดีไม่เนียนเลยดีได้ไม่ดีเลย ผมก็พยายามจะดีให้มันดีที่สุดนะครับ โอเค โอ้มาถึงนี้ก็ 20,000 ยางน่าจะพออยู่นะ โอ้โหมีกระโดดนิดนึง ตรงนี้ก็ปัดมาแบบนี้เลย เบาก่อนเบาก่อนเบาก่อน เกือบพลาด โอเคได้อยู่ครับ กับอีกอย่าง 38% เฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ย จะถึงเส้นชัยปะเนี่ย จะได้คะแนน R1 ไหมเนี่ย โอ้ภาพกระตุกต้องขอโทษทุกคนจริงๆเลยนะ โอ้ยเกียร์6มีอืดนะครับเกียร์6มีอืด เออเอาวะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน น่าจะได้อยู่ ยาง 60% คะแนน R1 พอแล้วไม่ต้องอะไรเยอะ เฮ้ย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 เอ้ยโอ้โห โอเคได้คะแนน R1 ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ คือภาพมันจะกระตุกไปไหนเสียงมันจะ delay ไปไหนไอชิบหาย มาครับทุกคนด่านต่อมาก็จะมีชื่อว่าซานปาเรโซนะครับ ปัดขวาออกมาปัดซ้ายทีนึง ปัดขวาเยอะๆ เออนี่ สวยๆชิวๆไป ตรงนี้ก็ปัดให้ได้เยอะๆครับมันจะทำให้เราได้คะแนนเยอะ ปัดไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหกโค้งนะ ยังได้อยู่ ไม่ได้เล่นนานนะเว้ยฝีมือตกไปเยอะเลยทุกคน โอเค 20,000 ละ คะแนนขึ้นเร็วมาก R35 เป็นรถที่ดีอยู่ผมแนะนำเลย ใครที่กำลังมองหารถ เอาไป drift ลง rank หรือว่า drift เก็บคะแนน drift เท่ๆสวยๆคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน R35 ภาพอาจจะมีช้ากระตุกกระตุกบ้าง พูดแล้วพูดอีกอยู่ คือมันกระตุกตลอดเลย หาย สวยไป ลายนี้ก็เท่รถก็เท่ลายก็เท่ ตรงนี้ก็เบาๆ ให้มันได้อย่างนี้ทุกโค้งก็โอเคกว่านี้อยู่ อันนี้โค้งดีบ้างไม่ดีบ้างเดี๋ยวก็ภาพค้างบ้าง โอเค 40,000 ละเอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ ข้างหน้า โค้งหักศอกอีกแล้ว ไอ้ 50,000 ละน่าจะได้คะแนน R1 แน่นอนแหละ ประกันเลยรับประกันเลยผมรับประกันเลยคะแนน R1 แน่นอน สะบัดไปเยอะเลยตรงนี้ ยิงตรงไปเลย ไอ้ยิงตรงมาแบบนี้ ตรงนี้ก็เบรกครับ เอาผมเบรกเร็วไปนี่ครับเราตรงไปเลยฮะ <laughs> ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ผมพลาดเอง อันนี้ผมพลาดเอง โอเคไปเลยครับช่างมันเถอะครับยังไงก็ได้คะแนน R1 แน่นอน หรือเปล่าวะ ได้ยังไงทำไมจะไม่ได้ การันตี R1 แน่นอน นี่ไงเห็นไหม R1 แล้วนี่ขนาดผมพลาดนะ คือรถมันดีไง ได้คะแนนมา 65,000 ก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดครับพอได้อยู่พอได้อยู่รถคันนี้พอได้อยู่มาครับทุกคนด่านต่อมาก็จะมีชื่อว่า Parking ด่านที่ 7 นะครับไปทุกคนฝีมือผมเริ่มกลับมาแล้ว ผมเริ่ม comeback แล้วทุกคน เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ผมต้องใช้เวลาปรับตัวสักนิดนึงเพราะว่าผมห่างหายจาก CarX ไปนาน มันก็ต้องมีแบบฝึกซ้อมกันบ้าง ให้อภัยกันบ้าง ว่าแต่ภาพมึงอย่ากระตุกพอแล้วนะเวลาตอนมาอัดคลิปนะ โอ้นี่สะบัดมา เบาได้เบาตรงนี้เบาได้เบาไม่งั้นแหกแน่นอน แบบนี้แหละ เดี๋ยวเลี้ยวเยอะๆไปเลยไม่ต้องกลัวรถแหกตรงนี้ก็เบานิดนึง รู้สึกว่าเราจะเบาเยอะเกินไป บัดซ้ายกลับคืนมา เลี้ยวเยอะๆรถ R35 เป็นรถที่มัน มุมเลี้ยวเนี่ยมันค่อนข้างจะเลี้ยวได้เยอะกว่ารถปกตินะครับ คือเป็นรถแบบ ที่แบบ มันเรียกได้ว่าเป็นระดับ พวกเหมือนเทียบพวก Flanker F ได้สบายๆเลยนะ ในการแบบ มุมบังคับเลี้ยวแบบเนี้ย คือมันเลี้ยวได้เยอะจริงๆเลี้ยวยังไงก็ไม่สะบัดด้วย ผมแนะนำเลยคันนี้ดิฟดีมากแล้วก็เป็นรถที่แดกยางชิบหาย เนียนๆคะแนนก็การันตี R1 ด่านนี้ได้คะแนน R1 แบบง่ายๆเลยเฮ้ยโอ้โหยางมันจะหมดทุกคนอันนี้คือผมไม่ได้พลาดนะครับ ถ้ายางมันจะหมดอาการมันจะเป็นแบบนี้แหละคือรถมันจะหมุน ยางหน้ามันจะไม่ค่อยเกาะถนนนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกับยางหน้าทั้งที่ใช้ยางหลังดิฟ ไอชิบหาย <laughs> เวลายางรถจะหมดมันชอบจะสะบัดอย่างเดียวเลย นี่ซื้อยางไว้ใหม่เลย ตังมา 2,000 ไม่เยอะเลย มาครับทุกคนด่านต่อมาครับมีชื่อว่า อะไรวะไม่รู้ <laughs> ช่างมันเถอะ เป็นด่านงูเลื้อยในตำนานของเรานั่นเอง ด่านนี้ก็คิดถึงเหลือเกินด่านนี้นี่ แม่ คิดถึงทางงูเลื้อย เอ้ยโอ้โหเจอละเจอละ โอ้โหขอใส่เกียร์3ไปพอแล้วทุกคน โอ้โหยากเอาเรื่องอยู่นะ ไม่ได้เล่นนานเฮ้ยเบาๆได้เบาไอ้น้อง สวยสวยทั้งการลีฟสวยทั้งลายรถ นี่เป็นไง หลบแบบดิจิตอล ไม่มีชนแน่นอนชึบชึบเอ้ยเกือบไปนิดนึง โอเคคูไป ไม่ได้เล่นนานแต่ก็ไม่แหก แล้วก็ไม่แหก เอาเรื่องไม่ดูดปลาอีกแล้ว โอเค ไม่ได้คะแนนอันหนึ่งก็ช่างหัวมันนะครับ <laughs> ดีบได้ก็พอแล้ว เฮ้ยแต่ดูเหมือนเราจะได้อยู่วะ เอ้ยอันหนึ่งว่ะเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะ โอเค ทุกคนก็ สุดยอดครับ R35 คันนี้ถ้าใครจะซื้อผมแนะนำเลยแต่ถ้าใครอยากได้เซ็ตจูนนะครับเดี๋ยวผมจะลงขายไว้ให้ในเวิร์กช็อปนะครับสำหรับลายนี้ไม่รู้ว่ามีคนอยากจะได้หรือเปล่านะครับก็ใช้ตังค์ในเกมซื้อก็ไม่แพงนะครับถ้าผมจะลงขายให้เนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้ใช้อะไรซื้อเลย ใช้แค่แบบเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมต้องขอตัวขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ